สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับซาอุเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นนิมิตที่ดีจริงๆแต่ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องช่วยกันประคอง สิ่งที่เกิดจากนิมิตอันนี้นะ นะให้มีความมั่นคงและยั่งยืน นะการประคองมั่นคงยั่งยืนนี่หมายถึงว่า ความเร่งรัดหรือการพยายามดำเนินการให้สำเร็จผลนะมีอยู่จริงแต่ในระหว่างการดำเนินการก็จะต้องทำให้ ให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งต่างๆที่พึงเกิดขึ้นนะระหว่างเราทั้งสองประเทศเนี่ยได้สมประโยชน์จริงนะฮะและทำให้ทั้งความสัมพันธ์เมื่อได้ปรับแล้วปรับแล้วก็ควรจะดีขึ้นไปเรื่อยๆตามกาลเวลาและขณะเดียวกัน ทุกภาคส่วนควรจะได้ประโยชน์จากการปรับความสัมพันธ์ดังกล่าวนะไม่ใช่ณวันนี้ปีนี้แต่ต้องต่อต่อไป และที่สำคัญคือประชาชนก็ควรอย่างยิ่งที่จะได้ประโยชน์จาก การปรับความสัมพันธ์นี้ในทุกทุกด้าน นะที่ชัดเจนเลยนะครับเวลาที่มีการหารือในห้องหารือเนี่ยท่านมกุฎราชกุมารพูดเป็นลำดับแรกเลยว่าประชาชนของเราทั้งสองมีความสนใจ ปรารถนาที่จะมีการไปมาหาสู่กันและเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องหาทางทำให้มันเป็น ซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกท่านประจักษ์ชัดชัดชัดเจนนะครับและก็เป็นลำดับแรกที่ได้พูดถึง และเรื่องสายการบินซาอุดีกับซาอุแอร์กำลังจะเกิดขึ้นนั้นก็มาจากสิ่งที่ทาง มกุฎราชกุมารนำเสนอนะฮะว่าเป็นเรื่องแรกๆเลยที่จำเป็นต้อง ให้ให้ให้มีอันนี้ก็เป็นเกร็ดที่ พึงจะได้รับทราบนะครับว่าในเก้าเรื่องที่ครอบคลุมนะฮะที่ท่านนายกได้แถลงไว้ด้วยได้มีการหารือ ระหว่างทั้งสองประเทศ นั้นเป็นความสมบูรณ์ของเนื้อหาที่ได้คุยกันอย่างจริงทั้งที่อย่างที่ได้เรียนไว้แล้วว่า น่าจะเป็นเรื่องหลักๆนะฮะไม่ลงไปถึงแม้กระทั่งการกีฬานะฮะหรือ เรื่องการศึกษาแต่ในที่สุดแล้วก็ได้มีการพูดคุยคลุมกันไปถึง และ มากไปกว่านั้นไปถึงเรื่องของสุขอนามัยนะบนโต๊ะอาหารจะดูแลกันอย่างไรถึงจะให้ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็จริงนะแต่ว่ามีการเล่าสู่กันฟังอย่างยินดีในในน้ำเสียงและในท่าทาง เรื่องแอนิเมชันเรื่อง e-sport เรื่องที่ท่านสนใจไปซื้อ ทีมกีฬา นิวคาสเซิลอะไรต่ออะไรก็เอามาคุยกันเสมือนหนึ่งคุยกันแบบคนในครอบครัวในภาพใหญ่ของความสัมพันธ์ให้ทำโรดแมประหว่างกันเวลาพูดถึงเรื่องนี้ก็ชี้มาที่กระทรวงการต่างประเทศทั้งสองฝ่าย ขอให้ไปดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว